สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นุชพามาดูอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะ ขวัญใจวัยรุ่นเลย ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ Toyota Yaris นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ หนึ่งจุดสอง จี นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะไม่ควรพลาดคลิปนี้เลย และที่สำคัญตัวนี้ถือว่าไมล์วิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดชม ในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดรอบคันกับตัวรถคันนี้เลยค่ะ สำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าออปชันมาเต็มและเป็นตัวท็อปด้วยนะคะ มาเป็นเกียร์ออโต้สวยๆเลย ตัวนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มยอดเลยนะคะ ตัวนี้ราคาตั้งขายที่พยนต์อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นานยาวเลยนะคะ แปดสิบสี่ งวด รับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า กันไปเลยนะคะ บอกได้เลยว่าดอกเบี้ย ถูกมากๆ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้วิ่งใช้งานน้อยมากเลยนะคะ ไมล์ที่วิ่งใช้งานเพียงแค่นะคะ ตัวนี้ เก้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ สวยๆ เดิมๆ ทั้งคัน เป็นได้เป็นตัวท็อปไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดรอบคันกันเลยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นกระจังหน้านะคะ สีเทานะคะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ โค้งลงมาเหมือนหนวดปลานั่นเองนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์โตโยต้าตรงกลางให้ด้วยนะคะ มาได้ทะเบียนเป็น สามกไก่ชช้าง หกสองสามสอง กรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าตัวรถนะคะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้าด้านหน้า กันชนด้านหน้านะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่ากันชนเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยนะคะสำหรับตัวนี้จะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะสองข้างเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านคอนโซลด้านข้างตัวรถไม่มีรอยขีดขูดไม่มีรอยชนหนัก รับประกันในเรื่องของโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำและที่สำคัญเป็นไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะคะ มาในส่วนของตัวแม็กจะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ พร้อมยางตัวนี้จะได้ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ลูกค้าได้ยางปีใหม่ๆดอกยางวิ่งใช้งานได้ยาวๆนั่นเองนะคะ มาในส่วนของงานซุ้มล้อตัวนี้จะได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีเกิดนะคะ ซุ้มล้อเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะคันนี้อ่าบอกได้เลย ว่าคุ้มค่ากับราคามากๆออกรถฟรีดาวน์แถมยังได้รับดอกเบี้ยพิเศษกันไปด้วยนะคะ ตัวนี้สำหรับตัวนี้จะได้ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับสีรถมาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะคะภายด้านข้างตัวรถนะคะ ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ ตัวนี้มาในส่วนมือจับนะคะ จะได้เป็นมือจับสีโครเมียมตัดแบบนี้ให้ด้วยนะคะ สวยๆ ด้านข้างไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ สภาพใหม่ๆจากโรงงานนะคะ อ่ะได้แม็กเป็นแม็กเดิมจากโรงงานทั้งสี่ล้อและยางปีเบ็ดทั้งสี่เส้นด้วยนะคะ มาในส่วนของด้านหลังตัวรถตัวนี้จะได้เป็นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟทับทิมด้านล่าง ด้านหลังตัวรถจะได้เป็นตัวตาสัญลักษณ์โตโยต้าเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มีสีโครเมียมตัดแบบนี้สวยๆ มาพร้อมเสาอากาศด้านบนด้วยนะคะ นี่เลยสำหรับใครที่อยากได้รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันนะคะ ผ่อนถูกนะ ไม่ควรพลาดคันนี้เลยนะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบสี่ ไปด้วยนะคะ รถรับประกันในส่วนของงานโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้ด้วยนะคะ คันนี้บอกได้เลยการันตีนะคะ ออกรถจากทางเพชรยนต์เราไปนะคะ เรามีการันตีหนึ่งเดือนเลยนะคะ จากที่ออกไปแล้วนะคะ ก็คือเหมือนถ้ารถมีปัญหาในส่วนตรงไหน เราสามารถนำรับเอ่อนำเข้ามาให้เราดูได้นะคะ ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนั่นเองนะคะ แถมตัวนะคะ ดับเบิลยู Smart นะคะ ฉุกเฉินให้ด้วยนะคะหนึ่งปีเลยนะคะ บอกได้เลยว่าจุกๆมากนะคะ เรามาดูในส่วนของงานโครงสร้างกันต่อสำหรับแผงประตูนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สีดำแบบนี้ไม่มีรอยขีดขูดแน่นอนนะคะ ให้มาดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อ ภายในโครงสร้างนะคะน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะไม่มีพ่นแน่นอนนะคะ ตัวนี้บอกเลย สำหรับด้านหลังจะได้เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเบาะหนังสีดำสวยๆนะคะ ใหม่ๆภายในตัวรถสะอาดและด้านหลังกว้างขวางมาก นั่งแบบไม่แออัดเลยนะคะ คันนี้บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆสำหรับใครอยากได้รถคุณภาพดีเกรด A ไว้ใช้งานนะคะ รถมือสองติดต่อนุชเข้ามาได้แวะมาดูได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสองของเรานะคะ มาในส่วนของน็อตด้านนี้บ้างนะคะ จะได้เป็นน็อตเดิมน็อตแท้นะคะ ทั้งหมดเลยไม่มีพ่นไม่มีแกะไม่มีขยับเลยแน่นอนนะคะ ลูกค้า ด้านข้างประตูเป็นเดิมๆนะคะ สวยๆสีดำแบบนี้ให้ด้วยนะคะ อ่ะมาในส่วนของตัว ตัวนี้จะได้เป็นสติกเกอร์พร้อมแล้วจากโรงงานให้ด้วยนะคะ การันตีได้เลยนะคะน็อตเดิมน็อตแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้อ่ะให้เห็นกันเลยเดิมๆทั้งคัน โครงสร้างเดิมแท้ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้นะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนั่นเองนะคะอ่ะใครที่อยากได้รถนะคะ ไม่ควรพลาดเลยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้รถมือสองนะคะ หรือและก็โปรโมชั่นดีๆนะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะอ่ะเราดูในส่วนของตัวออปชันภายในกันต่อเลยนะคะว่าคันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ จะได้ออปชันภายในอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในตัวรถกันเลยค่ะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ อย่างที่บอกเลย ตัวนี้ออปชันมาเต็มนะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีดำใหม่ๆแบบนี้นะคะ เบาะหนังดูแลง่ายนะคะ สะอาดด้วยคันนี้พร้อมออกแล้วนะคะ ใครสนใจติดต่อมาด่วนเลย เรามาดูในของงานโครงสร้างกันก่อนนะคะ โครงสร้างข้างประตูน็อตเดิมนะคะ ไม่มีแกะนะคะน็อตเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะคันนี้อ่านี่ เดิมแท้แน่นอนทั้งคันนะคะ รอยนะคะต่างๆข้างล่างนะ ตัวนี้อ่าไม่มีรอยแน่นอนนะคะ ตัวนี้จะมีในรอยส่วนของตัวนี้เนาะเดี๋ยวเก็บงานให้แน่นอนค่ะลูกค้า แล้วก็ ในส่วนของข้างประตูด้านนี้บ้างน็อตเดิมน็อตแท้ไม่มีแกะนะคะ ทางประตูเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้จะได้ตัวกระจกนะคะกระจกเดิมจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าให้เห็นนะคะกระจกเดิมๆจากโรงงานนะคะตัวนี้นี่ นี่เลยนะคะทั้งสี่บานด้วยอ่ะเรามาดูในของโครงเอ่อด้านหน้ากันต่อเลยนะคะ มา อ่ะ เข้ามาภายในตัวรถนะคะตัวนี้บอกเลยว่า จะได้เป็นตัวเดิมนะคะได้เป็นตัวท็อปก็เดิมๆเดี๋ยวนุชสตาร์ทเครื่องให้ดู เนาะก็ตัวนี้จะได้เป็นแบบ push start ด้วยนะคะนี่อ่ะ พอ push start ขึ้นมาแล้วนะคะไมล์ที่เห็นลูกค้าไมล์นี้นะคะจะได้เป็นไมล์ เก้าหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสี่ กิโลได้เป็นไมล์เดิมไมล์แท้จากโรงงานเลยนะคะไม่มีกอและที่สำคัญไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่มีแน่นอนการันตีได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูของรายละเอียดกันต่อสำหรับตัวลูกเล่นเครื่องเสียงตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบคลาสสิกนะคะเป็นแบบสีดำนะคะด้านบนก็คือเป็นพลาสติกของหุ้มสีดำแบบนี้นะคะให้นะ อ่าต่อสายเล่น เอฟ เอ็ม นะคะ ดี วี ดี ได้นะคะหรือว่าเชื่อมต่อเอ่อ กับบลูทูธได้นะคะคันนี้อ่าแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะคะคอนโซลด้านหน้าสีดำนะคะพลาสติกสวยๆนะคะสะอาดสะอาดรอยตะเข็บเดิมๆนะคะจากโรงงานเนาะ มาในส่วนของตัวปรับเอ่ออุณหภูมิแอร์นะคะตัวนี้จะได้เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะปรับแบบได้เจ็ดระดับเลยนะคะแล้วก็มีแบบออโต้ให้ด้วยนะคะคันนี้มา พร้อมเลยนะทุกอย่างออปชันมาเต็มมากนะคะลูกค้าสำหรับใครที่อยากได้ตัวติดหน้าจอเพิ่มนะทางเรามีติดหน้าจอให้แต่ว่าต้องเสียเสียค่าติดเองนะแต่ติดในนามของบริษัทจะได้ราคาถูกมาหน่อยเนาะก็สามารถใช้ได้นะคะติดได้ถ้าใครใครที่แบบไม่ชอบแบบแบบหน้าจอเดิมเนาะก็สามารถเปลี่ยนให้ได้ทางเรามีบริการนะคะเปลี่ยนให้นะคะอ่ะมาดูในส่วนของรายละเอียดกันต่อนะคะจะได้เป็นตัวเกียร์ก็สวยๆนะคะเดิมๆเนาะตัวนี้เป็นได้เกียร์ออโต้ด้วยนะอ่ะบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆผ่อนเดือนละ ห้าพัน บาทนะลูกค้าคันนี้นะคะอ่ะให้เห็นเลยตัวพับเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะลูกค้าเนี่ยยังไม่แกะถุงเลยคือ ถือว่าเจ้าของเดิมขับน้อยมากนะเอาจริงเหมือนจอดอะเหมือนจอดเหมือนซื้อรถมาจอดไว้อะก็คือทุกอย่างแบบใหม่ๆหมดเลยนะคันนี้เต็มมากออปชั่นสวยงาม นี่ใครที่สนใจนะคะอย่าลืมเลยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่นั่นเองแล้วก็ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยนะคะรถของเราเป็นรถมือสองคุณภาพดีเกรด A นะคะแต่ว่าจะมีอย่างละหนึ่งคันเท่านั้นนะลูกค้าถ้าใครสนใจก็รีบเข้ามาก่อนได้เลยนะให้สิทธิ์คนที่จองก่อนนะคะ สำหรับด้านหลังและอย่างที่แจ้งว่ากว้างขวางมากได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะนั่งแบบสะดวกสบายไม่แออัดเลยเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะประหยัดน้ำมันด้วยนะคอนโซลด้านหน้าสวยๆแบบนี้อ่าสนใจอย่ารอช้าเลยนะคะลูกค้ารีบติดต่อกันเข้ามาดูรถได้เลยนะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะตัวนี้มา สำหรับด้านหลังเลยที่เก็บสัมภาระตัวนี้สำหรับลูกค้าที่กำลัง บอกว่าออกต่างจังหวัดเก็บข้าวของได้เยอะไหมบอกได้เลยว่าคันนี้เก็บกระเป๋าเดินทางได้ สี่ห้า ใบจุกๆค่ะลูกค้าจ๋ากว้างมากนะคะเอาเรามาดูของโครงสร้างกันนะคะ น็อตเดิมนะน็อตแท้นะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตัวนี้ชัดแน่นอนนะคะเดิมๆไม่มีชนชนไม่มีแกะแน่นอนนะคะนี่อ่ะให้เห็นกันเลยนะคะรอยเดิมๆทั้งคันเลยนะคะนี่ โครงสร้างโอเคจัดเต็มมากนะคะเรามาดูส่วนของที่เก็บสัมภาระกันต่อตัวนี้อย่างที่แจ้งเลยเก็บกระเป๋าเดินทางได้เยอะมากจุกๆนะคะแล้วก็ตัวนี้เขาจะแถมตัวรองมาให้ด้วยนะสีดำแบบนี้อ่ะมีให้ด้วยนี่เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนยางอะไหล่กันต่อ อ่ะ มาในส่วนของล้ออะไหล่ของเราก็มีให้แล้วนะคะมาพร้อมแม่แรงนะคะโครงสร้างเดิมๆด้วยตัวนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูเลยว่านี่เดิมๆนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์ตรอยเอ่อตัว หนึ่ง อาร์ นะคะอยู่ครบหมดเลยนะสภาพเดิมนะคะไม่มีติดแก๊สนะคะตัวนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะสวยๆเลยใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบสี่ ราคา สามแสน นะคะ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะออกรถฟรีดาวน์เครดิตดีรับฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะออกรถศูนย์บาทนะคะโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันเลยนะคะดอกเบี้ย สองจุดห้าเก้า นะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าอยากผ่อน เอ่อแปดสิบสี่งวดรับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า กันไปได้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทออกได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทรับเหมาก่อสร้างขับวินขับแกร็บนะคะหรือว่าค้าขายออนไลน์นะคะเป็นค้าขายตามตลาดนัดออกได้หมดเลยนะคะลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาดูรถได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ